เวียดหรือว่าพ่อค้า เขามาหลายครับ
หางัวอ้วน
เขาต้องการงัวอ้วน ครับบ่ว่าจะเป็นเล่หรือบราหมันเขาให้อ้วนนะครับขุนได้
อืม ครับ อืม
ขุนได้นะครับ ตอนนี้ก็งัวอ้วนขายง่าย
ก็อ้วนขายง่ายขายดี
ครับแล้วก็ราคานี่ก็ผมก็บอกพอฟังอยู่เด้ครับเพราะว่า75ถึง80 บาท
อืม
ผมเริ่มแรกๆเลยก็80 บาท
ครับ
ผมก็อยู่ได้นะครับ แต่ตอนนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอโนนคูนครับจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนนะครับหรือว่างัวขุนนะครับเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็พักคอกไว้นะครับมื้อนี้นะครับจะมารีโนเวทปรับปรุงคอกนะครับหลายๆคนสนใจนะครับอาชีพการเลี้ยงงัวขุนเพราะว่างัวเริ่มมีราคาแล้วนะครับงัวขุนเริ่มต้นด้วยวิธีเฮ็ดจังไดแน่นะครับเกี่ยวกับการเตรียมคอกนะครับ ขนาดของคอกนะครับล็อกหนึ่งเนี่ยต้องกว้างเท่าไหร่นะครับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งงานนำพี่จองนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
อ้าววรุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พน้องนะครับมาเยี่ยม
ครับผม
คุณกฤษดาฟาร์มนะครับพี่น้องครับอันแนะนำตัวให้พี่น้องทั้งบ้านรู้จักแหน่
สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ทางบ้านที่จะ สนใจนะครับเลี้ยงงัวขุน
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมกำลังเตรียมคอกอยู่ครับ ว่าจะเอางัวขุนเขาล็อตใหม่
อืม
ครับผม
กำลังเตรียมคอกอยู่
ครับ
หลายๆคนก็กำลังสนใจเพราะว่างัวเริ่มขยับเนาะเริ่มมีราคานะครับพี่น้องก็เลยพาพี่พาน้องนะครับมาดูวิธีการเตรียมคอกนะครับสำหรับผู้ใดมือใหม่นะครับสนใจในการเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวขุนนะครับเริ่มต้นจังใดเนี่ยอยากให้พี่จ๋องเว้าอธิบายให้พี่ให้น้องฟังเริ่มต้น
อ๋อ ครับ สำหรับคอกผมเนาะครับเนาะมันก็เคยเลี้ยงมาแล้วนะครับก็ฝากไปถึงมือใหม่ที่อยากจะลองนะครับ ต้องคอกนะครับให้อยู่ในที่โปร่งหรือที่สูงนะครับเพื่อบ่ให้น้ำมันผ่านได้นะครับ
อืม ครับอ๋อ
เพราะว่า
ป้องกันน้ำท่วมว่าง่าย
ป้องกันน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าถ้าต่ำไปน้ำมันแฉะจะให้เกิดโรคของ โรคตามมานะครับบ่ว่าจะเป็นเล็บเน่าบ่ว่าปากเท้าเปื่อยอหย่างมันสิตามมานะครับ
ๆอืม ครับหลายๆอย่างเนาะ
หลายๆอย่างร่วมกันนะครับปัจจัยหลักคือต้องสูงไว้
หลาย หลายๆอย่างรวม คอกนี่ต้องสูงเด้อพี่น้องมือใหม่นะครับพี่น้องครับมือ
ต้องสูงไว้นะครับ แล้วครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านจะเลี้ยงวัวขุนนะครับ
ครับ
จาก200กว่าถึง500โลนี่คอกต้องอยู่ประมาณ2เมตร50ถึง3เมตรนะครับ เป็นขั้นต่ำนะครับ
อ๋อ ขั้นต่ำเนาะ
ครับ
นะครับคันสิแบ่งล็อกนะครับพี่จ๋องเพิ่นหมายถึงว่า
แบ่งล็อกนะครับต้องแบ่งล็อก
แบ่งล็อกนะครับพี่น้องครับคันสิแบ่งล็อกเพิ่นว่าเกณฑ์นี่คือ
ครับ
อยู่ที่200เอ้ยมาแม่น 2เมตร50นะครับคูณ 3 เมตรนะครับอันนี้เป็นอย่างต่ำ
2 เมตร 50 ถึง 3 ครับคูณ 3เมตร เป็นอย่างต่ำนะครับ
อย่างหน่อยเนาะ
ครับ
ได้กว้างกว่านี้ก็ดี
ได้กว้างกว่านี้หน่อยก็ดีครับเพราะว่า
อ๋อก็คือคนนอนเบียดกันนี่ล่ะเนาะ
แม่นครับแม่น
มันก็สินอนก็บ่อิ่มปานใดแล้วเนาะคนเบียดกันนะครับพี่น้องครับอันนี้เพิ่นก็สิเอาแบบห่างๆแน่นะครับเพื่อให้งัว
แม่นอยู่ครับ ครับ
หลับสบายนะครับพี่น้องครับกินอาหารบ่เครียดเนาะ
แมน แมนครับบ่เครียด
บ่แม่นกินแล้วก็มาใกล้กันนะอยู่แม่นบ่
ครับผมสำหรับวัสดุนะครับสำหรับคนทุนหน่อยทุนหน่อยก็คือของผมนี่แหละถือว่าทุนหน่อยเนาะ
อืม ครับ อืม ชุดหน่อยเนาะ
ครับเพราะว่า
ของมายุค่า
อายุค่านะครับ
ครับ
วัสดุตามที่เฮามีล่ะครับเอามาใส่ก่อนนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดโรงเรือนนะครับตรงนี้มันก็
อืม อืม
ถ้าจะเอาเหล็กเลยเพราะว่าราคามันก็ขึ้นลงๆมันก็ยังบ่มั่นคงนะครับตอนแรกนะครับ
ครับ อืมคือเรางบเราน้อยเนาะ
ผมก็เลยเฮ็ดตัวนี้ไปก่อนงบหน่อยนะครับ
งบน้อยนะครับก็เน้นไปที่เอางัวก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่า ก็คือคอกนี่คือเป็นตอนนี้นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นคอกไม้ยูคานี่พี่น้องเพิ่นก็ตีแบบนี้ล่ะมั่นคงเด้อครับเด้อเพิ่นว่าอย่าให้งัวมันเข้าไปหากันได้เนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับอันนี้คือ
แม่นครับ คือเฮากันนะครับ
คือ กันไว้นะครับพี่น้องครับ
กันไว้บ่ให้เขาหากันได้นะครับ
สำหรับมือใหม่นะครับสังเกตเบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือคอกสิโปร่งเนาะสูง
สำหรับมือใหม่ ต้องโปร่งสูงครับต้องมีโปร่งสูงให้ลมถ่ายเทได้
อืม แมบๆนี่มันคือร้อนแม่นบ่
มันร้อนนะครับ
อากาศถ่ายเทลำบาก
ครับถ้าต่ำกว่านี้งัวขุนนี่เขาจะขี้ร้อนนะครับเขาจะขี้ร้อนจักหน่อยหนึ่งเราต้องเฮ็ดให้มันโปร่งแล้วก็ถ่ายเทได้นะครับ
อืม อืมเนี่ยนี่สำหรับมือใหม่เด้อครับพี่น้องครับในการทำคอกงัวขุนนะครับหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับเลี้ยงงัวขุนเริ่มต้นเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับนี่คือพามาเบิ่งพี่จ๋องนะครับคอกต้องสูงโปร่งนะครับอยู่ในที่โนน
ครับ ครับ
นะครับน้ำท่วมบ่ถึงนะ
น้ำท่วมบ่ถึงนะครับ
ครับแล้วก็ให้กั้นคอกนะครับกั้นคอก อย่างบ่ได้กั้นเลยนี่คือ2เมตร50คูณ3 เมตรนะครับพี่น้องครับแล้วก็เอารางอาหารนี่ติ
50คูณ3 เมตรครับ แม่น นะครับ
นี่รางอาหาร
รางอาหารเท่ากับ
ประมาณการว่า
นะครับ ประมาณการคือเราต้องไปนี่ครับถังเขามีขายอยู่ทั่วไปนะครับถังนี้
อ๋อ ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ
เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับถังหนึ่งก็500เฮามาผ่าครึ่งนะครับก็สรุปก็คือได้อันละ
อ๋อได้สองเนาะ
250นะครับ
ความสูงเนี่ยเอาตัวใดเป็นเกณฑ์เนาะ
ความสูงนะครับความสูงเฮาสิบ่ถึงเมตรนะครับประมาณ80เซน
เอาคันวัดเป็นตัวงัวก็ระดับอกงัวเนาะ
นะครับ เพราะว่าบางครั้งเฮาเอาวัวเข้ามามันจะเป็นงัวน้อย
อา
มันจะกินบ่ถึง
อ๋อๆครับ
นะครับมันกินบ่ถึงเฮาก็เอาประมาณ80เซนไว้ก่อน
ประมาณ80เซนไว้ก่อนนะครับแต่ว่าคันตัวงัวใหญ่งัวหยังเราก็ขยับเอา
ครับ คันงัวใหญ่เฮาก็ขยับเอาบ่ต้องเพราะว่าใหญ่ใหญ่น้อยมันก็บ่ตรงกันนี่ครับเพราะเฮาเอาตรงช่องข้อมันไว้ไว้กว้างพร้อม
เพราะว่า อ๋ออันนี้เพิ่นเฮ็ดช่องคอไว้นะครับพี่น้องครับ
นะครับ ช่องข้อไว้กว้าง
ตัวนี้เพิ่นว่าประมาณสัก80เพิ่นว่า
ครับ
นะครับเพิ่นว่าประมาณสัก80 นี่
ครับผม
รางอาหารเพิ่น นี่
80หรือต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ
ต่ำกว่านั้นเนาะให้เบิ่งตัวงัวนำล่ะเนาะ
ต่ำกว่าก็ได้ให้เบิ่งตัวงัวเป็นหลักล่ะครับ
เบิ่งตัวงัวเป็นหลักนั่น
ครับผมเบิ่งตัวงัวเป็นหลักล่ะครับ
อืม ก็บ่ยากนะครับพี่น้องครับนี่ล่ะ
ครับก็บ่ได้ยากครับเพราะวัสดุตรงนี้เฮาก็มี
เออ คือเพิ่นมีขายไหมเนาะว่าง่ายๆซะเพิ่นมีขาย
ทั่วไป มีขายทั่วไป นะครับครับ
250เด้อครับเด้อ
เฮาบ่จำเป็นต้อง ทุนเฮาบ่ทันหลายเฮาบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดอ่างปูนหรอกครับ
อืม
ครับเอาตามนี้เลยครับ
เอาตามนี่มีกำไรจั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
มีกำไรเฮาจังเฮ็ดใหม่นะครับ ครับ
นะครับแล้วก็นี่สิได้เห็นว่าเพิ่นมีการจัดเตรียมคอกนะครับหลังจากที่พักมานานเนาะพักโดนบ่
พักมาเป็นเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีตั้งแต่ราคางัวบ่ดีนะ
ตั้งแต่ราคางัวลงก็พักมาเลยครับตอนนี้ก็ราคางัวก็กระเตื้องขึ้นมาแน่ก็
อืม ก็
คิดว่าจะเอาเข้าใหม่
เอาเข้าใหม่
นะครับกำลังมาจัดเตรียมกำลังมานี่แหละครับเอาเฟือง
อ๋อ
เอาฟางที่เฮามีน่ะมารองไว้นะครับเพื่อว่าเวลา
ครับ
งัวมันมามันนอนเวลาเก็บขี้เก็บหยังมันจะได้เก็บง่ายทางใต้มันส่วนใดนะครับครับ
ครับอ๋อ คือเอามานอนให้เพิ่นนอนพักเนาะบอกง่ายๆ
แม่นครับแม่นครับ
นะครับแล้วก็การเก็บขี้เก็บหยังมันก็สิง่ายขึ้น
ครับ
นะครับในการเลี้ยงงัวขุนครับพี่น้องครับนี่ล่ะเพิ่นจัดเตรียมไว้สามคอกนี่คือเฮาสิเอาเข้าเริ่มต้น3ตัวก่อนแม่นบ่
ครับสิเอาเขาเริ่มต้น3ตัวก่อนครับสิเอาเริ่มต้นก่อนข้อ3ตัวส่วนทั้งนี้ก็ยังบ่ทันได้นั่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับสิเอาเขาก่อน3ตัว
อืม ครับ ครับ ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้เอาเข้า
ครับ มันก็ต้องปรับปรุงรีโนเวทใหม่ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเฮ็ดไปเรื่อยๆว่าง่ายๆเฮ็ดไปเรื่อยๆอืมครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้สิเอาเขาก่อน3 ตัว ครับผม
ในระหว่างที่พักการสัมภาษณ์นะครับพี่น้องครับผมก็เหลือบไปเห็นนะครับพี่น้องครับนี่คือ รางใส่ฟางของเพิ่นนะครับซึ่งเพิ่นใช้ไม้ในการเฮ็ดนะครับพี่น้องครับผมก็รู้สึกว่าไอเดียเพิ่นก็ดีนะครับผมก็เลยถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเพื่อผู้ใดเอาไปเฮ็ดเป็นแนวทางคือกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมการนะครับ ขนฝุ่นออกนะครับพี่น้องครับเรื่องความสะอาดนี่นะครับต้องถามเพิ่นครับพี่น้องครับ ครับบัดนี้หลังจากที่เราเอางัวเข้ามาบัดนี้เรื่องความสะอาดเราดูแลจั่งใดครับอ้าย
อ๋อครับผมมีตัวซอยครับ
ตัวซอย
ครับผมมีตัวซอย
ตัวซอยอิหยังน้อแบบใดน้อตัวซอย
มันเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ
อ๋อผลิตภัณฑ์นี่ครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ครับ ไมโครเบสครับ
ไมโครเบส
ครับ
ครับ
ไมโครเบสผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นซอยในเรื่องหยังแน่น้อ
จะช่วยในเรื่องของนะครับ ไล่แมลงวันนะครับไล่แมลงวันขาเชื้อนะครับปรับสภาพกลิ่นบ่ให้มีกลิ่น
อืม ครับ อ๋อ
นะครับบ่ให้มีกลิ่นในคอกนะครับ
ครับ
ถ้าเฮาทำดูแลแล้วฉีดพ่นนะครับบ่มีกลิ่นแมลงวันก็บ่มา
ครับ บ่มา
งัวเฮาก็หลับได้สบาย
อ๋อ
นะครับบ่มีแมลงมากวนนะครับแล้วก็บ่มีตัวแมลงมาเพื่อที่จะนำเชื้อพาหะโรคมานะครับ
ครับ อืม
ตัวนี้เฮาจะใช้ฉีดพ่นนะครับ
ครับ
ฉีดพ่นในคอกงัวแล้วก็รอบคอกงัวหรือว่า
อืม
จะเป็นหม่องใดน้ำขังที่มันเป็นบ้านเฮาว่า
น้ำขี้ซีกบ่
น้ำสีกนะครับตรงนี้เฮาก็ใส่ได้นะครับลกไก่ลกเป็ดอิหยังเฮาที่มันกินฉุนๆนะครับ
อ๋อ อืม
ใส่ไมโครเบสนี่ ฉีดพ่นเอาครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับเพิ่น
เป็น ผลิตภัณฑ์นะครับผมใส่มาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงงัวนะครับ
อืมเริ่มเลี้ยงงัวเนาะ
ตัวนี้ นะครับ ครับเริ่มตรงนี้ ผมศึกษามาผมก็ซื้อมาใส่ก็ถือว่าตอบโจทย์
ตอบโจทย์เพิ่น
นะครับตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้
ครับ
ผมใส่มาตลอด
นี่ครับพี่น้องครับไมโครเบสนะครับอยู่นี่เพิ่นใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับดับกลิ่นนะครับ
นะครับ ไมโครเบสนะครับ ครับดับกลิ่นทำความสะอาดคอ
ทำความสะอาดคอกนะครับเพิ่นว่าใช้แล้วเห็นผล
ครับฉีดพ่นให้ทั่วเลยครับ
อืม
เป็นเหล้าหรือเป็นหยังเนี่ยเขาฉีดเวลาเขาฉีดเขาก็ฉีดพ่นให้ทั่วพ่ายเปฉีดเลยครับ
อืมครับอืม
สำหรับมื้อนี้ <laughs> ผมก็บ่ได้บ่ทันได้ว่าสิฉีดบ่ได้เอาถังมานะครับบ่ได้สาธิตในการฉีด
อื ม บ่ได้ใช้ที่
แต่ว่าในส่วนผสมของมันนี่ก็ใส่2ฝาตัวนี้นะครับ
ครับเอาที่เราใช้ประจำอยู่เราเฮ็ดแบบนี้
ครับ ใส่ประจำก็คือ2ฝาฝานี่นะครับ2 ฝาเพิ่นนี่ล่ะ
ครับอืม
เขาผสมน้ำ2ฝาต่อน้ำ20ลิตร
ครับ
นะครับฉีดพ่นให้ทั่วเลยครับ
อืมเห็นผลแน่นอน
ครับ เห็นผลแน่นอนครับเพราะว่าแมลงวันหรือว่า ตัวใดเหลือบยุงนี่บ่เข้ามาใกล้เลยครับ
อืม
นะครับคอกผมเป็นคอกเปิดนะครับคอกเป็นคอกเปิดแต่ว่าถ้ามันได้กินตัวนี้แล้วนะครับเป็นพวกแมลงที่จะมากัดมาไอ้ตอมหัวเฮานี่มันจะ
สุดยอดแฮงนะ ครับ ลดลง
ออกไปมันจะลดไปนะครับ
อืม
ก็บ่ได้ว่ามี100%แต่ว่ามันลดคือเห็นเลยนะครับ
ครับอืม
ลดให้เห็นเลยนะครับ
นี่ นี่ครับพี่น้องครับจากผู้ใช้จริงครับผลิตภัณฑ์ไมโครเบสครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นใส่แล้วเพิ่นเห็นผลนะครับงัวก็
ครับ
หลับสบายขึ้นนะครับพี่น้องครับ อ่ะ
ดูได้ครับเพราะว่าบ่มีเลยครับแมลงวันในคอกผมบ่มีเลย
พอได้ นี่สังเกตเบิ่งเนาะขนาดเป็นคอกแบบนี้นะครับพี่น้องครับ
บ่มีครับ ครับคอกแบบนี้ก็บ่มีแมลงวันนะครับ
บ่มีแมลงวันครับพี่น้องครับ
บ่มีครับ
เห็นผลของเพิ่นอีหลีครับพี่น้องครับ การเลี้ยงงัวนอกจากสิมีโรงเรือนที่มั่นคงถาวรแล้วนะครับพี่น้องก็ต้องมีอาหารนะครับต้องมีแหล่งอาหารสำหรับงัวนะครับอย่างเช่นแปลงหญ้านะครับแล้วก็ฟางอัดแห้งนะครับเพื่อสิให้งัวกินเป็นอาหารนะครับพี่น้องครับ ครับพี่จ๋องครับบัดนี้แนวโน้มทิศทางงัวเป็นจั่งใดน้อสำหรับแนวคิดของเรานี่
สำหรับแนวคิดของผมนะครับตามที่ผมได้ไปตลาดไปศึกษาเบิ่งนะครับก็ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกนะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมามันก็ซบเซาเนาะแต่ว่าในตอนนี้
ครับ
รู้สึกว่ามันจะ มีแนวโน้มที่ว่าดีขึ้นนะครับผมก็เลยกลับมาเอาเข้าอีก
อืม ครับ
เพราะ ตอนนี้นะครับเวียดบ่ว่าเวียดหรือว่าพ่อค้า เขามาหลายครับ
หางัวอ้วน
เขาต้องการงัวอ้วนครับบ่ว่าจะเป็นเหล่หรือบราหมันเขาให้อ้วนนะครับขุนได้
อืม ครับ อืม
นะครับตอนนี้ก็งัวอ้วนขายง่าย
ก็อ้วนขายง่ายขายดี
ครับแล้วก็ราคานี่ก็ผมก็บ่พอฟังอยู่เด้ครับเพราะว่า75ถึง80 บาท
อืม
ผมเริ่มแรกๆเลยก็80 บาท
ครับ
ผมก็อยู่ได้นะครับแต่ตอนนี้มันกลับมาคือเก่าแล้ว
กำลังเริ่มขยับขึ้น
ก็เริ่มขยับขึ้นผมก็เลยต้องว่าผมต้องเริ่มแล้ว
เราก็เลยทดลองมันก่อนเอาลองตลาด
ครับทดลองครับ ครับทดลองตลาดก่อนครับ
ลองตลาดเบิ่งนะครับ
ครับตามที่ไปย่างเบิ่งนี่ งัวอ้วนนี่บ่มีให้เห็นล่ะครับเพราะว่าเวียดนี่จองไว้หมดเลย
อืม ทั้งตัวแม่ตัวผู้เนาะ
ตัวแม่ตัวผู้ครับคุณตัวแม่ก็ได้ตัวผู้ก็ได้
อืมนี่ครับพี่น้อง
นะครับ
พี่น้องครับพี่จ๋องเพิ่นว่าทิศทางดีขึ้นแน่นอน
เพราะว่า สิ้นปีนี้จังใดเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวผมคิดว่ามีเฮอยู่หรอกครับเพราะว่ามันมีแนวโน้มงัวตอนนี้มันหมดแล้วนะ
อืม ครับ
ครับงัวอ้วนเขากวาดไปหมดแล้วแต่งัวจอยก็ต้องเอามาขุนนะครับ
อืม
ถ้าจะได้ราคาดีก็ต้องขุนครับ
ครับก็พี่จ๋องมองว่าอาชีพงัวขุนสิเริ่มกลับมาขึ้นอีก
ขึ้นอีกครับ
เพราะว่างัวอ้วนมันบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วครับ
มีแต่ งัวจ่อยเนาะมีแต่งัวชาวบ้านเพราะว่าคนเลี้ยงงัวขุนอีหลีนี่คือเขาเริ่มเขาหายไปแล้วเขาเริ่ม
แม่นครับ แม่นครับ หายครับเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมาก็เฮ็ดให้บางคนก็ใจถอดแหน่บางคนก็รอโอกาสคือผมนี่ล่ะเพราะว่าคนเรามันก็คือกันกับน้ำแหละครับมันมีขึ้นมีลง
อืม อืม ครับอืม
นะครับมันก็ขึ้นได้มันก็ลงได้
อืม
นะครับบ่ว่าอิหยังคือกันล่ะครับ
ครับ
มันก็มีผันผวนได้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราสิทันเหตุการณ์กับมันบ่นะครับเราสิทันเหตุการณ์บ่ว่า
อืมครับ
คันเราอยากเลี้ยงงัวตอนนั้นก็ต้องศึกษาเรื่องราคาของงัว
ครับ
ถ้ามันเข้าได้มันออกได้
ครับ
เรามีกำไรแหน่
ครับ
เราก็ต้องเฮ็ดครับ
ครับนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่า งัวช่วงนี้นะครับพี่น้องครับงัวอ้วนขาดตลาดเลยสิเอางัวจอยเขามาขุนนะครับเพื่อจะทำกำไร
ครับ แม่น
นะครับในขุนสันเนาะ
ขุนสั่นครับ
เฮาสิลองขุนสันเบิ่งนะครับพี่น้องครับขุนสัน3-4เดือนเพิ่นว่า
ครับขุนสั่นครับ 3-4 เดือนถ้าบ่ทันถึง ไก่เกรดพรีเมียมครับ
เอาแบบง่ายๆเอาแบบขุนแค่อ้วนนะครับพี่น้องครับได้ประมาณ500โลเนาะ
ง่ายๆเอาอ้วนนะครับครับเอาแค่อ้วน 500 โลครับ
ระยะสั้นนะครับได้ประมาณ 500โลนะครับกะสิ
แม่นครับ ประมาณนั้นครับ
เอาออกเพราะว่าจริงๆเราก็คือเฮาเป็นคนเลี้ยงดังเดิมอยู่แล้วเฮามีคอกอยู่แล้วเฮาบ่ได้ลงทุนหยังซื้อแต่งัว
แม่นครับ เฮาบ่ได้ลงทุนหยังซื้อแต่งัวครับต้นทุนเฮามีอยู่แล้วนะครับก็เลย
ซื้อแต่งัว
ผมก็แต่ เอาอีกจักตันหนึ่งนะครับคิดว่ามันจะได้นะครับ
เอามาทดลองเบิ่ง เพราะว่าซุมื้อเนี่ยเฮาก็นอกจากเลี้ยงงัวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเสริมเนาะ
ครับก็บ่ได้เฮ็ดหยังเสริม
บ่ได้เฮ็ดหยังเสริมนะครับพี่น้องครับเฮาก็นี่นะครับก็เฮาก็มารอติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องครับว่าพี่จ๋องสิ
แม่น
ประสบความสำเร็จบ่นะครับในรอบนี้นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์การขุนที่แล้วมานี่ก็คือปัญหาหลักๆก็คือเรื่องการตลาดเนาะ
ครับผม เรื่องการตลาด
เรื่องการขุนการเลี้ยงบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาครับบ่มีปัญหาครับ
นะครับแต่ว่าตลาดรอบนี้มันเปิดแล้ว
มันเปิดแล้วนะครับ
นะครับก็อยากเปิดใจอีกเทื่อนึง
ครับผม
นะเอาสุดท้ายแล้วอยากให้พี่จ๋องฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้อง
ก็จะ ครับก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่คิดอยากจะเฮ็ดอาชีพเลี้ยงงัวนะครับบ่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับตอนนี้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าอยากจะเลี้ยงก็ลองไปตลาดเบิ่งนะครับสิคิดคือผมบ่คนเฮามันอยู่เฉยบ่ได้ดอกครับก็ต้อง ดิ้นนะครับในเมื่อเฮามีเครื่องไม้เครื่องมือมีอุปกรณ์ครบอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น คือผมเนี่ยการเริ่มต้นใหม่มันบ่สายนะครับการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเฮาเริ่มต้นได้ตลอด นะครับคิดให้ถี่ดูให้ดีนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่คิดแล้ว สำหรับผมนี่ก็มีคติว่าคิดละทำนะครับคิดละทำ
อื ม
นะครับ คิดละทำทันที
ครับ
นะครับผมสิบ่ปล่อยโอกาสให้ มันยืดมันยาวไป
ครับ
นะครับมันต้องฟ้าวลงมือให้เห็นผล
อืม
นะครับ
ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้สิเลี้ยงนะครับแต่ผมก็
ครับผม
คือบ้านเฮากับมีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเทื่อเดียวนะครับไร่นากันก็ต้องรอโอกาสฝนฟ้าคือกัน
ครับ
เลี้ยงงัวก็ต้องรอโอกาสนะครับก็คือในเมื่อมองแล้วว่าโอกาสจะมาถึง
ครับ
นะครับภายในสิ้นปีนี้คิดว่าจะราคาคงจะ กระฉูดละครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็ฝากไว้ครับ
ครับฝากไปนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณพี่จ๋องครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณบ่าวรุทธครับผม